นี่เป็นบรรยากาศตลาด
แล้วไหน
สตรอเบอรี่นะจ๊ะ
เช้าที่ประตูเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีผลไม้มาวางขายสตรอเบอรี่ส้มแล้วก็ผลไม้อื่นๆ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
ตลาดสด ประตูเชียงใหม่ เราขับมอไซค์มากันนะคะ2 คัน ผลไม้ก็จะเยอะแยะมากมาย แต่เราจะไปบนดอยก็น่าจะมีร้านสตรอเบอรี่อยู่ เพื่อนชอบทาน นี่เรายังไม่ได้ทาน อุ้ยลอตเตอรี่ จะซื้อสตรอเบอรี่มาเจอลอตเตอรี่นะจ๊ะ เยอะเลย มี2 สีไหมจ๊ะ เจ้า นี่ไส้อั่วนะคะ ประตูเชียงใหม่ แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่ม มีแคบหมูนะคะทุกคน เดี๋ยวเราแวะซื้อทานก่อนแล้วค่อยขับรถกันต่อนะคะ
นี่ไง
เจ้า ปอแล้วเจ้า นี่นะคะ สมาชิกมาเดินตลาด อาหารเช้าของสามสาวนะจ๊ะวันนี้
มาถึงที่นะจ๊ะ
เป็นอาหารเหนือนะคะ แกงคั่ว คั่วโฮน้ำพริกหนุ่ม แคบหมูไส้อั่วแล้วจ้ะข้าวเหนียว แวะกิน ตลาดประตูเชียงใหม่ เดี๋ยวเราก็จะขับรถขึ้นดอยสุเทพนะคะ บรรยากาศตลาดสดประตูเชียงใหม่ยามเช้า เราก็จะเยอะประมาณนี้นะคะ นี่เรามาจอดรอเพื่อนนะคะ เพื่อนไปเข้าห้องน้ำคันหนึ่งกระเป๋าเป้ พร้อมเดินทาง
ออกเดินทางตามถนนห้วยแก้วผ่านอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ระหว่างทางจะเห็นวิวเมืองเชียงใหม่นะคะ ระยะทางจากเชิงดอย 11 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงด้วยกัน
นี่นะคะ มาถึงดอยสุเทพแล้ว แว้นมา2 คัน เมื่อกี้โค้งมีโค้งหนึ่งที่ว่าน่าหวาดเสียวมาก
มันตื่นมาดูแล้วมันก็เดินต่อดูสิ
ป่ะ น้องหมา ทักเพื่อนนางทุกที่ ไปที่ไหนก็เจอ
มาถึงแล้วนะคะ พระธาตุดอยสุเทพนั่นเอง เราจะต้องเดินขึ้นบันไดนาคกันนะคะ ถ้าหากใครไม่ขึ้นบันไดก็สามารถขึ้นกระเช้าได้ เปิดเวลา 5:30 ถึง 1 ทุ่มครึ่งด้วยกันนะคะ นี่คือทางขึ้นบันไดนาคนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 300 ขั้นด้วยกันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องรอเพื่อนเราก่อนนะคะ แล้วค่อยขึ้นพร้อมกันค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของบันไดขั้นที่1เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อไปถึงพระธาตุก็จะมี ซื้อดอกไม้ธูปเทียนให้ไหว้อยู่ข้างบนนะคะ แต่ว่าเราเตรียมดอกไม้มาจากข้างล่างแล้วนะคะ โดยประวัติของ พระธาตุดอยสุเทพนะคะ ก็จะสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากลือนา ซึ่งเป็นเจ้าหลวงเมืองเชียงใหม่องค์ที่6นะคะ พระเจ้ากือนาได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่พระธาตุดอยสุเทพนะคะ โดยแบ่งเป็น2ส่วนบรรจุไว้ที่วัดสวนดอก1ส่วนนะคะ ส่วนที่มาบรรจุอยู่บนพระธาตุดอยสุเทพได้ก็เพราะว่าได้ตั้งจิตอธิษฐาน
ค้นพบความสบายเมื่อถอดเสื้อ ให้ถอดตั้งนานก็ไม่เชื่อ
ช้างเสี่ยงทายนะคะ แล้วช้างก็มาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ
กลัวร้อน
เลยก่อเกิดเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ความเชื่อวิธีการบูชา เชื่อกันว่านะคะ หากใครมาอธิษฐานขอพรแล้วเนี่ยจะมีแต่ความสุขสมปรารถนา แคล้วคลาดแล้วก็ผ่านอุปสรรคต่างๆ นานาไปได้ด้วยนะคะ แต่ว่าในการไปสักการะนั้นนะคะ เราควรจะเตรียมข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนไปให้เรียบร้อย เดินวนขวา3รอบ พร้อมกล่าวคำนมัสการพระธาตุ โดยตั้งจิตอธิษฐานให้สมปรารถนา สมหวังตามสิ่งที่เราขอพรนะคะ แต่ว่ามีใครรู้ไหมเอ่ยว่าพระธาตุเนี่ยมี4ทิศนะคะ แต่ละทิศให้อานิสงส์ที่แตกต่างกัน โดยทิศเหนือนะคะ ขอให้มีปัญญาดุจพระจันทร์วันเพ็ญ ทิศใต้ขอให้ได้เป็นพระภิกษุสงฆ์ได้บวชในบวรพระพุทธศาสนา ทิศตะวันออกขอให้ได้ขึ้นสวรรค์ และอีกทิศหนึ่งก็คือทิศตะวันตก เป็นการเคารพบูชาสูงสุดต่อพระธาตุนั่นเองค่ะ มีงานประเพณีหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งเขาจะมีการจัดทุกๆปีเลย นั่นก็คือประเพณีเตียวขึ้นดอยนะคะ โดยมีการขึ้นก่อนหน้าวันวิสาขบูชา 1 วัน ในงานก็จะมีขบวนแห่น้ำสำหรับส่งพระธาตุ มีประชาชนจากชนเผ่าต่างๆ เมืองต่างๆนะคะ แล้วก็สามเณรชี พุทธศาสนิกชนต่างๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถมาร่วมประเพณีเดินขึ้นพระธาตุได้นะคะ เพื่อจะส่งน้ำแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เมืองเชียงใหม่นะคะ ต้องไม่พลาดเลยที่จะต้องมาไหว้พระธาตุดอยสุเทพแล้วก็มาชมความงามนะคะ เพราะจุดนี้จะเห็นวิวเมืองนะคะ นี่คือวิวของเมืองเชียงใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราเห็นจากมุมนี้ของพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็อย่าลืมขึ้นมากันนะคะ ใครที่มาแล้วไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่นะ ขอให้โชคดีกลับไปทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สนใจชุดนะคะ นางสนใจชุดนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แวะแต่ร้านชุดกันนะจ๊ะ ถามราคาก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงมา เออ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 
ไปค่ะ ของขายก็จะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ไม่อยากจะส่องดูสภาพตัวเองเท่าไหร่ คือของพลุงพลังมาก นี่ไงสตรอเบอรี่เต็มไปหมด นี่คือของชอบนะจ๊ะ 30 20 แดงเต็มไปหมด กล่องละ350สวยมากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวจะไปทางขึ้นพระธาตุด้านบนนะคะ ไส้อั่วนะคะ น้ำพริกหนุ่มไปเดินดูก่อนว่าอยากกินอะไร อาหารตลาดสดประตูเชียงใหม่นะคะ ขนมก็มี นี่ไงแกงฮังลงทะเลก็มีตำขนุนก็มี น้ำพริก จ้ะ ซื้อไปเป็นสิริมงคล อันนี้มันต้นปียัง กับข้าวนะจ๊ะกับข้าว เป็นใบพลู โซนตลาด ข้าวหลามขนมหวาน ข้าวหมกงา แคบหมู อาหารถุง 25ก็มี นะแหนม ผัดเห็ดถอบ